ปาดมันหยังเนาะเตียนดงเด้งดงเด้งอยู่บาดพากันเฮ็ดอีหยังเลยโอ้ยนับกิโล ปาดโธ่มาใหม่ๆเลยตัวนี้
เออ
จ้าล้านจ้าล้านกิโลมาใหม่ๆเลยไอ้ นี่ไหม
ตัวเป็นไงนะ
แต่ว่าจะบอกแห้งพอจะเพิ่นหลงฮอดใส่แล้วมั้ง เท่ครับใหม่เลยเนาะ
99 70
เท่ครับใหม่เลยเพิ่นขายจังไดก็
30 ต่อ 10
30ตัวต่อ 10,000กีบเนาะ
90
แมน
อ๋อ30ตัวต่อ10,000พี่น้อง
อืม
เกือบตัวละสิเกือบตัวละบาท
อ๋อ
เกือบโอ้เกือบตัวละบาทอู้อุ้ยมันก็เจ๋งขึ้นมาสูงแต่
อย่างง้อ
แน่แน่แน่
กิโลกิโล
แน่แน่
อันนี้คือตลาดปลาตลาดของปลาพี่น้องอันนี้ราคาอ่อนเนาะตัวนี้เนาะโอ้ยปอกเอาเลยตัวนี้ ต้มกบเด้คือสิครับ นะ
ตัวใหญ่ค่ะอะไรเนี่ย
กิโลเพิ่นเอามาบักหลายเพราะตัวบักใหญ่นะมีแต่ตัวพี่ๆเนาะ อ๋อตัว มีอยู่ดอกวัง300-400ตัวอยู่เด้นี่ ก็ซื้ออยู่ได้พี่น้องถ้าเพิ่นนับให้ เอาไปขัว60ตัวนี่
ลงให้
40,000เนาะห้อยบ่แม่น60ตัวนี่20,000เนาะ เอาให้ข่อยเจ้า60ตัวนี่เด้อ ข่อยจะไปขัว
จะเอาเบิร์ดแล้วนี่
เขาจะเอาเบิดล่ะ
แมน
ว้ายว่าแม่นเห็นนับมัน
แล้วจะเอาตอนลงว่า <laughs> บ่ทัน
ว่าแม่นนั่นนับเขาเจ้านับขายสินี่ก็เลยย่างมาเบิ่งนำเขาเจ้าเอาเบิดแล้วเนาะ
จะเอาเบิร์ดแล้วนี่ แมน
โอ้เสียดายเด้
แม่ตัวใหญ่
แต่เบิ่งเจ้าอื่นก็สิมีอยู่ที่ถามเบิ่งเจ้าน้อยเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาเนาะ
จังน้อยสามน้อยจังน้อย เอามาใหม่
ไม่
กระดูกหน้าบ่เอาเบิร์ด
พูดมาอีกแล้วพุ่นน่ะ ป๊าบโธ่
กระดูก
พระพาเลาะตลาดของปลามาเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพุ่นทางในพุ่น จ้าลานหน้าล่ามเพิ่นมานี่ป้าไอ้ป้าไปเลาะตลาดเฮา แม่ค้าแม่ขายกำลังมาฝนก็ครึ้มมาแล้วแต่ว่าก็สิบ่ตกดอก มาเลาะตลาดกับจาลานหน้าล่าม เพิ่นพามาเบิ่งตลาดของปลายามมื้อแลงเพิ่นขายอัน
ช่องเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่ของปลาพี่น้อง นะครับมาเลาะเบิ่งนำกันพี่น้องเฮา เฮ้ยยังละโดดออกแม่ปลาคอเจ้าเฮียละแม่ ว้ายจับไปเพิ่นกันนะ ยอหลกยอโอ้ว้าย
บอกกัดมือไหน
โอ
จะได้มัน้กัดมือเจ้าแล้วแล้ว
ย ปลาคอบ่แม่นปลาดุกเนาะ คันปลาดุกนี่เรียบร้อยเลยข่อยนี่ปลาคอหน้าเนาะแม่เนาะ
แม่น
อื้อโธ่ อู้ตาตาตา ปลาดุกเลย
แล้วมาให้คอย
ปลาดุกนี่บ่หยอกมันได้ปลาดุกนี่
เฮ้ยที่ยังเคยนี่นะ
ปลาดุกนี่บ่หยอก
อันนี้นะ
ปลาดุกบ่หยอกเออตบหัวมันโหลดปลาดุก
มันโตยังอยู่
โดกระห่อ
โอ้อันนี้
เท่านะ
เท่าเนาะแม่เนาะโอ้ยวันผู้ใดตัดผมมาขายจะได้เผาตัวนี้ <laughs> เท่าหาเองบ่แม่
แม่นแหละ
เอาไปลาบใส่กับบักแข่งเนาะแม่เนาะ
แม่นแหละ
เท่าเลยพี่น้องเท่า
ยังขาดแต่บักหอย
บักหอยกะบักหอยจูบเนาะโอ้ดบักหอยเชอรี่โอ้ยบางทีหลัง เอาไปก้อยบ่ไอ้เดี๋ยวผ้าพี่น้องรอเบิ่งก่อนเออจะได้หยังเขาจังเบิ่งไปเรื่อยๆจังกะมาซื้อเอา
มีข้าวเมาได้บ้านเฮามีข้าวเมาได้
ข้าวเมา
ข้าวเมาใหม่ๆเนี่ย
ข้าวเมาใหม่ๆเพิ่นว่า อ่อนๆเนาะเฮ็ดเอาเองเนาะแม่เนาะโอ้เขาบ่เฮ็ดข้าวเมาแล้วบ่นี่
เขาเหยียบเขาหน้าแซง
อ๋อเขาหน้าปังหน้าปังหน้าปี
เขาเหยียบเต้าเพื่องไว้
อันนี้ หวายเนาะโอ้
ไว้ไงไว้ไง
แต่ว่าขันแข็งกว่านี้ก็จะเอื้อนเสียหวายเนาะ แต่ว่าอันนี้เอาไปเกียง อันนี้บักหอยเชอรี่
หอยเชอรี่นั่นหอยจูบ
ปาดโอ้ได้หยังมาเนาะนี่เนาะนี่ กบบ่นั่น ปาดกบ
ได้ปลาน่ะ
ปลาข้อปลาดุกนา
แล้วพ่อใหญ่ที่ไปใส่กระสุมมานะ
โอ้โธ่
บ้านเจ้าเคยมีบ่นี่
โอ้ยกระปูบ่แม่นี่
ปูนากับปูนา
นี่กระปูหน้าพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เออ
งามขนาดเลยงามใหญ่ๆ
เออ
กระปูหน้ากระปูหน้า
แซ่บก็แซ่บ
แซ่บก็แซ่บอันนี้ก้อยตัวนี่
มันก็มันอันนี้ก้อย
โอ้มีก้อยพร้อมนี่แม่
อันนี้ผักกระโดนกินกับลาบ
ผักกระโดนกินกับหยังก็แซ่บ
เออกินกับลาบนกขา
กินกับลาบแห้งแซ่บว่าซั่นนี่แม่เราว่า เอายายเอาหยุมเอายาย
อันนี้นั่นมักทั่วผู้นั่น
มักตัวผู้เนาะยายเนาะปลูกอยู่ทั้งผู้พุ่นบ่ยาย
เออ บ่
แนวนั้น
ต้นมันขึ้นสูงแล้วเขาเจ้าเอิ้นมักตัวผู้
โอ้ มันเป็นคือข้างผู้
เออ
หมักตัวผู้ <laughs> หยอกอีแม่เหรียญพี่น้องเลย <laughs> จัดลอยหัวอยู่ดอกแน่จิโปมข่อยไปแล้ว จิรอข่อยไปแล้วจิรอข่อยไม่ทุงบักไงเลย
จะเอาจะ
อันนี้ปลาดุกหน้าเนาะนี่เนาะ แหมเหลืองอีห่วยอยู่พี่น้องเลยบางทีล่ะ
อาหารนี่ก็สิสัตว์
นี่เคโลเคโล
ยังเคโล
กบ โถใส่เบ็ดเอาบ่
เคยเห็นบ่นี่
โอ้นี่เด้อันแม่ป้าซื้อให้กินเหมือนหมากไข่ แม่นบ่
จักมันคือแนว
หมากไข่หมากไข่นี่บีออกปูไปเงี้ยแต่ว่านี่บ่ทันได้สุกปานใดเนาะมันต้องเละๆกว่านี้แม่นบ่หมากไข่
เอาไปบ่ม ให้เลี้ยงน้องเลย
โอ้ หมากไข่เด้นี่เด้
ได้ปลาคอนปลากบใหญ่
ข่อยเคยกินหน่วยมันสุกเละๆน่ะแม่
เออคันเอามาเละมันผันเละเขาก็ติ
บ่มันแซ่บมันน่ะแต่ว่าเราต้องไปบ่มอีกก่อนบ่
แม่น
มาอันนี้มาใจเย็นกินแบบใจเย็นๆ
หมากไข่หมากไข่ แต่บีออกมันสิเป็นผุไปเงี้ยคือไข่เหลืองนี่คือไข่แดงนี่
ไอ้แขว
แค้นได้คันบ่ซ้ำใดซ้ำนึงแค้นต้องล้างแค้นมันเด้
เจ้าดำ
หมากไข่
ปลาข้อปลาดุกนี่นะ
โอ้ยหมดน่ะปลาคอปลาดุกเราคือหลายแต่ว่าปลาดุกหน้าอันนี้ซื้อซีเมนต์ใส่เบ็ดเอาเนาะนี่เนาะ
ซัก
นี่เอียงนี่
ง่อยซัก
ปลาข้อ
กบปลาคออันนี้ก็เคโลคือกันกบหน้าเด้อพี่น้องเพิ่นใส่เบ็ดเอา ของปลาหลายหลาย นั่นบักหอย บักหอยคู่กับบักฮงบักฮงบ่มีบักฮงตรงนี้บักหอยพี่น้องนี่บักหอยบักฮงบักฮงบักหอย
ก้นมันมาอึ
ฮะโอ้นั่นบักเก็บทองบักอื้อ ปาดบักอื้อบักเก็บทองตัวนี้อื้อ
กอย
โอ้
ไก่ทอดบุญห่อเข่า
มันเป็นของคู่กัน กอยกับบักอื้อ
หนึ่งซะกัน
เพิ่นเป็นหนึ่งใส่กันแล้วก็เฮ็ดกองอันอิหยังก็เฮ็ดข้าวน้อยข้าวสากกระบุญกับประดับดินมีเบิดนะ
ถ้าหนึ่งบ่สุกก็เมาแล้ว
โอ้เมาแล้ว
เมา
บ่ต้องกินเหล้าก็เมาได้คือกัน อันนี้กอยบักอื้อไปมุ่นไปเบิ่งทางในพุ่นน่ะเสียเฮาไปเบิ่งไว้ก่อนว่าจะได้อิหยังเฮาจังกลับออกมาซื้อเอาพี่น้อง นะครับเบิ่งซะก่อน
บ่เรือก็มี
โอ้บักหอยเดีย
หอยเดือ
บักหอยเดือเนาะแม่เนาะซุปนี่สิอยู่น้ำโกนไหม
แม่นแล้ว
มันสิกินขี้ขอนดอกซุปนี่
กินกี่คนดอกกินมักฮุง
แม่น
อยู่น้ำโพนพ่อ
กินมักข้าว
อ๋อ
หาน้ำโพน
โจกเอาเนาะแม่เนาะโจกเอาน้ำโกนไหมเนาะม่วนๆตัว
จกเอาไปโชคดีจำของหอกมา
บ่ดีแนวนั้น
คือว่าเป็นผู้โชคดีของผู้โชคได้เลยนะ
ตลาดของป่าโอ้เตียนนกดงกบอีกแล้วโอ้ยกบหลายเด้อพี่น้องย่ามนี่เพราะมันเป็นย่ามใส่เบ็ดกบ นี่นี่ปลากระเนียง
ปลาขะแยง
ปลากระเนียงปลากด ปลาเสียมปลาเสียม
นี่ปลาเสียม
นี่ปลาเสียม
นี่ปลาจังหวะ
อันนี้ปลากด
บ่แม่นเด้
ปลาหยังสั่น
เบิ่งน้ำข้างในปลา
ปลาดุกมูล
ปลาดุกมูนบ่
เออนี่
โอ้ปลาดุกมูน
นี่แหละ
โอ้อันนี้ปลาเสียมนี่แม่นอยู่นี่
ได้แม่ขามอันนี้แม่ขาม
โอ้แม่ข้ามก็มีอ๋อแม่ข้ามไอ้ร้านเอาไปเลี้ยงแม่
ฮะ
เอาไปเลี้ยง
เลี้ยงท้องแล้วข่อย
โอ้ แม่ข้ามแม่ข้าม
บ้านเฮาบ่นิยมเลี้ยง
บ่ไปย่างไปเบิ่งทางในอีกจักหน่อย
นี่ปลาซิวาว
ใส่ปลาซิวเอา
นี่
บ่แม่น
คือไส
นี่ปลาซิวเอาอยู่ในถาดนี่
<laughs>
นี่ปลาซิวเอานี่ นึกว่าปลาซิวเขาอันนั้นปลาขาวนั่นอ๋อปลาขาวไหม
พี่ปรากฏอยู่พี่
โอ้เห็นแล้วปรากฏบัดนี่พุ่นพุ่นพุ่น
ปรากฏว่า
ปรากฏว่าปลาดุกดุโอ้ยจืดนี่หลีซะพ่อแม่เราบอกว่าระวังน้ำมันจืดแล้วมันจืดนี่หลี ลมเบะเลยว่ะ ปลานี่บอกหอยจูบพี่น้อง
ชื่อช่อยนะแม่น่ะ
บอกหอยจูบนี่บอกหอยจูบเนี่ยเอาไปอันยังก็ใส่ลาบเท่าเนาะ
เออ
เออบอกหอยยังซะตัวนี้
เอาไว้กินส้มหอยนี่ <laughs> บ่คอ
อันนี้บอกหอยจูบอันนี้บอกหอยบ่จูบนี่ บอกข้อบอกข้อ
เท่าอยู่ทางนี้
เท่าอยู่ทางไหนก็แม่
ที่เท่า
โอ้เท่ามาอีกแล้วพูดพอเห็นที่แรกว่าผู้ใดตัดผมมาขายซะเลย เท่าเลยนี่
บ่ได้ตัดผมมาขาย
เนาะมันคือเสียนผมนะแม่เนาะ
โอ้ย
เท่าเท่าเท่าเอาไปคุณแม่ย่างเลยครับ
ไปซิวอ่างทำห้าฟัน
มีที่อีกเลยปลาซิวเอา ปลาซิวเขาปลาซิวเอา ใส่หม่องเนาะป๊าดมันบักหลายทั้งตัว
อันนี้ปลาคออ้าวนี่อ้าว
บ่ปลาคออ้าวก็มีบัดนี้นี่เด้ปลากดใหญ่อะ
เด้อต้องอ้าวก็มี
ปลากดใหญ่พูดอะเป็นกะละมังเลยของเราอยู่ใต้ล่างพุ่น เราคอยทยอยทยอยขึ้นมาเรื่อยๆปลาดปลาอัน
อ้าว
ปลาสลิดปลากระเดิดไง อ๋อตัวซ้ำฝ่ามือไหมพี่น้องไหม
มันต้องไม่แดงเลย
ปลาโลดปลาโลด
ขากนอกปลาตองหน่อยก็มี ปลากาบ่นะโอ้ปลาเข็ง
ปลากาก็มีนี่
ปลากาก็มีนี่ปลากานี่ปลากา
เอาปลาเค็งนี่
มีอีกบ่ปลากานั่นเรียกไงเนี่ย ขายจะได้ปลากานี่
ปลากาแพงดอกโล30
พอเสียไปปิ้งอะนะ เอาจากโลไหนเด้อแม่เด้อ เอาแต่ปลากาล้วนๆโลนึงโอเค แต่ว่า อันนี้ปลาไข่เด้อ ปิ้งปลากาตำบักทั่วเนาะเข้ากันเนาะแม่เนาะ
ทั่วนี่
โอ้นี่บักทั่วบ่โอ้เราขายบักทั่วนำเราได้ยินว่าอันปิ้งปลากาตำบักทั่วเด้อเรา
ทั่วโลด
ของคู่กัน
ของคู่กัน
แม่มันเลยเนาะ
ต้มหน่อไม้ก็มีพี่น้อง
มีของ
ไปมาในทุกอย่างไง
พริกเกลือเลย
ได้แล้วเลือกปลากาให้จักโลก่อนพี่น้องเลย
มันต้นมันงามเด้มันสูงเพียงเอว
จ้า
มาเลยพี่น้องข่อย
ฮะ
พี่น้องมาเลย
เอ้ามาเลยพี่น้องเจ้า สบายดี
เรามากับ
ไปรอไปเบิ่งเรื่องบุญ
ได้ในเดี๋ยวนี้มาเครือมาบอก
จ้าเอาอยู่แม่เดี๋ยวกลับมาพาพี่น้องเบิ่งให้มันสุดอันนี้ก่อน เออโทษทางปีกะหลายคือกันปลาคอปลา คอปลาดุกปลาคอปลาดุกปลาลด
ไม่ค่ะใส่สีแดงปัดเลยวะ
อ๋อโทษ ใครอยู่เราขายปลากันเราไปเลี้ยงงัวบ่ได้ได้เสือแดงนี่
งอกไปยัง
มันไล่ที่งัวไล่เออเสือแดง
อย่ามันตื่น เนาะ
สุดท้ายนี่
เออ
ตื่นไหน
ปลาลดเนาะนี่เนาะ
แม่น
นี่บอกเขาเจ้าว่าปลาลดพี่ไอ
เออปลานาแรม
อันนั้นปลาบูปลาบูพี่ไอ อันนี้ปลาลด
ต้มปลาจงไว้แต่ห่วงได้ล่ะเด้อ
อันนี้ปลากดนี่คนเลือกออกมาแล้วอ๋อโธ่ อันนี้ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกนา อันนี้ปลาค่อ ตลาดของป่าพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเลาะแต่โดนแต่นาน มาเบิ่งรอบนี้ ป๊าด มาหลายเทื่อซะเลย พี่กับปลาเด้ร้าน นี่ นี่ปลา
มีแต่ปลา เออ ปลาอยู่ มา เป็นเรื่องสำนวนจันทร์นี่เนาะ แม่นบ่
เออ ปลานวลจันทร์ใกล้ๆ อยู่ แต่ว่านี่คือปลาค่อใหญ่ เออ มาฮอดแล้ว มาเอาแนวไปไว้นะ
อาหารโจร
เออ ปลา หนู หนู หนู
หนูบ่
นี่หนูนี่ เออ เอาไปปิ้งไปอ่อมนี่คักเลยนี่หนู
นี่เป็นแบบ เป็นอะไร เป็นของอาหารโจรป่าเด้
อันไหนตัวใดนี่
นี่โจรป่า
โอ้
โจรป่านี่สิกินเผือกกินมัน
แม่นบ่
โจรบ้านนี่กินห้ำกินข้าวปลาย
แม่น <laughs> บ่แม่นโจรเลยแล้วนั่น หมูเลยแล้วนั่น กินห้ำกินข้าวปลายแล้วหมูแล้ว โอ้ ขึ้นไปทางนั้นเป็นตลาดสดหน่อยเนาะ แม่นๆ เอาบ่ไปดอกตลาดสดเฮา อวยกลับ
อวยกลับเนาะ
เออ ไปหาซื้อแนวเมือกินแลงเฮา
เริ่มมาแข่งมา
ขึ้นไปนั่นสิเป็นตลาดสดพี่น้องนะครับ แต่ว่านี่คือตลาดของป่าเฮา มีเบิด ผักกะหยอก ผักกะแยง ผักแพว อันนี้ใบหยังแม่นี่
ผักก้านตง
ผักก้านตง
ผักหวานบ้าน
โอ้ย ผักอันนี้นี่
ผักบ้วง
โอ้ ผักตำนิน
ผักตำนิน ผักบ้วง
ผักบ้วงเนาะ โอ้ ยอดผักบ้วง ยอดผักบ้วง
แม่น ตัวนี้ตำนิน
อันนี้ ผักปังนี่
แม่น
เออ เขาก็เห็น เคยเห็น เขาก็เห็น
แต่พ่อแต่แม่เขากินอันนี้แหละ
กินได้บ่
โอ้ ผักก้านตงเนาะ ซื้อมาเนาะแม่เนาะ
แม่น แกงใส่หน่อไม้อ่อมใส่แลน
ผักก้านตง
กินดิบก็ได้
ได้
โอ้
ลวกกิน
เป็นจังซั่น ผักก้านตงพี่น้องผู้ใดเคยเห็นเนี่ย แต่ลอยก็ฮู้แต่เคยเห็นคือกันเด้พี่น้องเอ้ย
ตามชายคลองบ่อึด
มันขึ้นน้ำของเนาะแม่เนาะ
แคม แคมคลอง
มันขึ้นอยู่ใกล้ๆ กับน้ำโขง
นี่ นี่ แนวแถวบ้านเฮานี่ คันมันงามมันจะยอดใหญ่นี่
อ๋อ ข่อยเห็นข่อยบ่ฮู้ดอก ข่อยว่าใบตะกบ ข่อยคิดว่าอันนี้มันคือกัน
กินอีกแล้ว
เออ แต่ว่าตัวนี้ฮู้จักอยู่ในผักกะแยงเนี่ย มันอยู่เลยตัวนี้
แอมโมเนีย
งามหลาย มันลวกแซ่บ มันเป็นสัตว์ป่า ผักปลอดสารพิษ
จ้าแม่ อ่ะ ไป อวยไปเอาปลาอันนั้นเฮา ไปเอาปลา ปลาอิหยังเกาะ ข่อยสั่งไว้ว่างั้นไหม
ปลากา
ปลากา ปลากา เสียปลากาไปปิ้ง ต้มป่นก็แซ่บเด้ปลากา
มีกับปูนาพร้อมเลย
มีอยู่บนก็มี อ่ะ โอ้ คลิปนี้พี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย พาพี่น้องมาเลาะตลาดของป่า แต่ว่าบ่ทันค่ำปานใดใน คันค่ำกว่านี้แฮงสิหลายกว่านี้ อันนี้แค่เริ่มต้นซื่อๆ มีเบิด บ่มีแต่พระฤาษีพี่น้องเอ้ย
ขอขาหนึ่งพอได้ลาบ
ว่าสิมาหาซื้อของป่า ว่าจะได้พระฤาษีจักขาไปอ่อมซะดอก บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่มีเลย <laughs> เว้าไป มาล้ำมาลอยแต่เนาะ เนาะ เออ กบ กบ กบกำลังหลายพี่น้อง ว่าช่วงนี้เพิ่นได้ไปใส่เบ็ดกบเนาะ เขามันเขียวมันงามเนาะ กบเอ้ย ผักกะแยงเอ้ย งามนี่นะครับ นั่นมาอีกแล้ว นั่นก็กบคือกันพี่น้อง กำลังแก่อยู่นั่น โอ้น่ะ โอ้ย ยอดบักบวบ ดอกบักบวบ โอ้ ดอกบักอื้อ นี่บักหอยเพิ่นไปงมมาใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย ต่อยก้นออกใส่กระเบือไปนี่ อ้อมมัน โอ้ย ดูดตาหมุนติ้วเลยพี่น้องมัน โอ้ยเนาะ ตัวใดดูดบ่ออก ไม้จิ้มแข้วจิ้มเอาบัดนี้ จิ้มออกมากำลังสิเข้าปาก เหม็นหุย บักหอยเน่าถิ่มปึ้งเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ย ผักขมตัวนี่ โอ้ย มางามแต่ งามคือเจ้าของเนาะโอ้ยผักขมแม่คืองามคือเจ้าของเนี่ยเนาะนี่เนาะ
เจ้าของนำเด้อ
แม่นนี่เจ้าของผักขมก็งามคือผักขมเลยยังวะ แน่นอนแน่นอน
มา
เออ
เข้ากันล่ำเลย
เข้ากันน้ำล่ำเลยไอ้เอ้ยเข้ากันน้ำล่ำเลยยังวะ
มาเอามาคั่วไปนี่
เอาอีแม่ว่าบักทั่วไปตำเนาะเอามัดนึงเนาะแม่เนาะพอได้ตำเนาะ
แจวตำแจว
ตำบ่ตำเจียวแล้วตำกินครับหล่นแล้ว
แจว
แจวได้บ่เอาบ่นั่น
โอ้บักพริกหลายอยู่เฮือนนั่น อันกินมันเบิดซะก่อนตัวนั้นมันสิเปื่อยเบิดแล้ว ตัวนี้ตัวไหนก่อนนี่บักทั่วนี่
5,000 กีบ
เอา5,000เอาหน้าไปได้ไหม
นั่งก็จ้า ส่งขึ้นตัวนี้
จ้าโอ้ยขอบใจหลายๆแม่มีการส่งขึ้น
ขอบใจขอบใจ
อันปากกาข่อยเด้ได้แล้ว
เด้ปากกานี่
ลูกพี่ล้าน ปากกาตัวไหนก่อนปากกา30บ่
ให้เท่าไรให้
คนนี้10ปากกา30
30เนาะแม่เนาะอ้าว30 30
สารเราบ่ได้โต เอาไปตื้มให้
ปากกา30,000พี่น้องปากกา
ปากกา30,000
โอเค ไป
มาไว้ได้คันซ่าแล้วก็ตื้มได้ตัวหนึ่งเนี่ย
เจ้าได้
ได้บักทั่วกับปากกา บ่าวสวยมันได้เป็ดไปตัวหนึงวันที่ลี่เมื่อแล้ว
ตัวนี้15จ้า
ไอ้ล้านจิโปมเด้ลูกพี่ นี่เด้นี่ โอ้ขอเลยสิขอเลยสิลมขอโทษเด้อขอโทษเด้อ
ข้าม
โอ้แม่ข้ามโอ้ยมันจิโปมอะไรลืมโอ้ยไม่ยังนี่เป็ด
เป็ดไก่
โอ้ยเป็ดพี่น้องเป็ดกาบกาบกาบไปแล้ว มาเป็นคูเป็นถังเลยบัดนี้
สิกายับ
กาบกาบกาบ โอ้ยขอโทษขอไปหลายๆโอ้น่ะแผนกเป็ดเนาะแต่มาน้ำก้นบัดนี้
ซื้อซอยนี่เด้อ
โอ้ยหมากวักไซแม่คิดพอดเบ้าเท่าได้นี่อาจารย์เบ้าเท่าแล้วมักขนาดได้หมากวักไซนี่ ได้อันนั้นได้อัน ได้อีหยังก็ได้อัน ปากกา
จะลอยหมู
ได้ปากกากับ
ยังมาแรงให้เบิ่ง ยังมาแรงเลย
ได้ปากกากับได้หมักทั่ว นะครับ หมักหอยถุงตัวไหนเนาะหมักหอยเพิ่นแก่แล้วเนาะ เอาเส้นเลยจ้าเส้นเลยบ่เป็นหยังยางเลยจ้า คอยบ่ฟ้าวคอยค่อยๆไปเรื่อยๆซะนี่ มากันในเฮาไปโบมเอาได้บ่ฮะ
มีอยู่สองคนไปสมัครไป
แม่นบ่
เขาไปเต้นมือ
เอาหมากไข่พี่น้องเดี๋ยวจานร้อยสิไปโบมเอาหน่วยละพันเพิ่นว่า
เอาบ่เถอะนะ
นี่
เอาบ่นี่โลด
บ่ตีกินบ่เบิดเอาสามหน่วยนี่ซอยเล่า
แจกเด็กหน่อยดิ
โอ้ย
เด็กหน่อยเฮาเลย
หน่วยละพัน
หน่วยละพันกีบเลย
เอาหมด
เจ้าขาย3หน่วยหา
เอา5,000
5,000เนาะ
หาหน่วย
โอ้ยเดือสามหมากจะสิจงว่าเฮ็ดแนว
เอาไว้ผู้อื่นหาเพิ่นว่าโอ้ยมาบ่เห็นหมากไข่โอ้ยเพิ่นศูนย์ปังๆเมื่อเฮ็ดจังได เอาหาหน่วย
ข่อยยังมีหลายอยู่
ไปอันนั้นละ
ได้ได้ละ
จ้า จงไว้พี่น้องเด้อสามหน่วยเด้อผู้ใดมานำก้นบ่ได้บ่สิเครียดให้ควายบ่สิบอกโอ้ยจานร้อยเอาไปบ่แล้วบ่สิว่า เอาจงไว้ให้สามหน่วยนี่ละหมากไข่
เลือกไปเลือกหอม
จ้า
แล้วค่อยเลือกพร้อม
โอ้จะแม่นงามไรเท่าพี่น้องเอ้ยเท่าแบบอ่อนๆเลยนะครับ
เข้าไหม ซื้อบ่หอยนี่มาบ่ใส่ถุงแล้วได้นี่
บักหอยนั่นเพิ่นซื้อมาตั้งแต่แกงกอกว่านั่นเอายังกินบ่ทันเบิดอยู่บักหอยเชอรี่น่ะ
อาหารชั้นสูงนี่
โอ้อาหารชั้นสูงบ่แม่นไข่มดแดงเด้อเนี่ยบักข้อหาลางเทื่อก็อยู่ต่ำอยู่อันพวกมันตกดินน่ะนะ
เอาของไปใส่ลาบเต้า
โอ้หลายอันหลายแนวพี่น้องเอ้ยนะครับตลาดเฮาเนาะอ่ะโอเคคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อเลาะตลาดของป่าบ่ได้มาแต่โดนแล้วมื้อนี้ก็เป็นคือจังฝนสิตกนี่ล่ะมาเบิ่งก็มีของป่าหลายอันหลายแนวส่วนมากสิเป็นปลาเป็นกบเพราะยามนี้เป็นยามฝนข้าวเขียวพี่น้องนะครับก็เลยของป่าหลายในจักหน่อยแต่ว่าคำจักหน่อยยังสิหลายกว่านี้อ่ะกลับเมื่อก่อนบัดนี้เขาสำนักงานก่อนจาลานบ่ทาไปแล้วนะครับสบายดียามมื้อแลงพี่น้องครับคลิปนี้ไปแล้วไปแล้ว